สวัสดีค่ะ พบกับครัวชนาภัทรค่ะ วันนี้ครัวชนาภัทรจะพาเพื่อนๆมาทำกับข้าวแบบง่ายๆนะคะ วันนี้เราจะทำเมนูเส้นกันค่ะ เป็นราดหน้าหมี่กรอบนะคะ ทำแบบง่ายๆที่ทุกคนสามารถทำกินกันได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะทำให้ลูกหรือว่าจะทำกินเอง ทำให้คุณสามีก็สามารถทำได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ ส่วนผสมไม่เยอะไม่ยุ่งยากค่ะ ส่วนผสมของเราก็จะมีตามนี้นะคะ ผักคะน้าค่ะ วันนี้เราใช้ผักคะน้าอยู่ที่ วันนี้เราจะทำปริมาณเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าจะทำขายด้วยนะคะ เราใช้ผักคะน้าอยู่ที่หนึ่งกิโลกรัมค่ะ หั่นแบบนี้เลยนะคะ สำหรับก้านนะคะ ตรงไหนที่แข็งนะคะ มีเสี้ยนก็ให้เพื่อนๆนะคะ ใช้มีดปอกเอาเปลือกออกนะคะ แล้วก็นำมาหั่นแบบนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะหั่นให้หมดก่อนนะคะ แล้วก็จะมีแครอทค่ะ ตัวแครอทเราจะหั่นแบบนี้นะคะ แล้วก็นำไปลวกนะคะ เราจะลวกผักคะน้ากับแครอทแยกต่างหากนะคะ เพราะว่าผักของเราจะได้ไม่ช้ำนะคะ เราจะลวกเสร็จแล้วเราจะไปน็อกน้ำเย็นนะคะ เพราะว่าผักของเราจะได้สีสดสวยนะคะ เวลาที่เอาไปใส่กับราดหน้านะคะ น็อกน้ำเย็นแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะลวกผักคะน้าต่อเลยนะคะ นำผักคะน้าลงใส่แบบนี้เลยค่ะ ลวกสักพักหนึ่งนะคะ จับเวลาประมาณสักสามนาทีก็ได้ค่ะ สามถึงห้า นาทีนะคะ จากนั้นก็นำขึ้นได้เลยนะคะ นำขึ้นน็อกน้ำเย็นได้เลยค่ะ เติมเกลือป่นลงไปประมาณครึ่งช้อนโต๊ะแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะให้สีของผักยังเขียวสวยอยู่ค่ะ คนๆแบบนี้นะคะ ทำตามคลิปเลยค่ะ พอครบเวลาแล้วนะคะ ได้ที่แล้วเราก็ตักขึ้นมาเลยค่ะ ตักขึ้นมาแล้วก็ไปน็อกน้ำเย็นนะคะ ผักของเราจะกรอบนะคะ แล้วก็มีสีเขียวสวยค่ะ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆนำขึ้นสะเด็ดน้ำได้เลยนะคะ พักไว้ในชามแบบนี้ค่ะ ทั้งผักคะน้าและก็แครอทเลยนะคะ เราจะแยกไว้ต่างหากนะคะ ไม่ใส่รวมกับน้ำราดหน้านะคะ เพราะว่าเดี๋ยวผักของเราจะเละค่ะ เดี๋ยวเรามาหมักหมูกันต่อค่ะ วันนี้เราใช้หมูเป็นหมูสไลด์นะคะ หนึ่งพัน หนึ่งพัน กรัม หรือว่า หนึ่งกิโลค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มขั้นตอนการหมักหมูกันก่อนเลยนะคะ น้ำมันหอยค่ะ สามช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วขาว สอง ช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยพริกไทย หนึ่ง ช้อนชาค่ะ แล้วก็เบกกิ้งโซดา หนึ่ง ช้อนชาค่ะ จากนั้นให้เพื่อนๆคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีกับหมูนะคะ สูตรหมักหมูของเราเป็นสูตรแบบง่ายๆนะคะ ไม่ยุ่งยากค่ะ ส่วนผสมไม่เยอะนะคะ พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ เพื่อนๆ เราจะเติมน้ำเปล่าลงไปประมาณ สาม ช้อนโต๊ะค่ะ เสร็จแล้วก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันอีกรอบหนึ่งนะคะ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆพักหมูไว้ก่อนนะคะ แล้วเราก็จะมาตั้งน้ำเพื่อทำน้ำราดหน้ากันค่ะ ตอนนี้เราตั้งน้ำมาสักพักแล้วนะคะ น้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะ เราจะใส่กระเทียมลงไปก่อนค่ะ แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาว สาม ช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยเกลือ หนึ่ง ช้อนโต๊ะค่ะ พริกไทย หนึ่ง ช้อนโต๊ะค่ะ เป็นพริกไทยป่นนะคะ จากนั้นเราจะใส่หมูลงไปค่ะ หมูที่เราหมักเมื่อสักครู่นะคะ ใส่ลงไปให้หมดเลยนะคะ ต้มหมูให้สุกก่อนค่ะ เดี๋ยวเรามาเตรียมผสมแป้งกันค่ะ ตัวนี้เป็นแป้งมันนะคะ หนึ่งร้อย กรัมค่ะ แป้งเท้า หนึ่งร้อย กรัม แล้วก็น้ำเปล่านะคะ สำหรับใช้ผสมแป้งนะคะ อยู่ที่ สองร้อย กรัมค่ะ เทแป้งทั้งสองอย่างใส่ลงในน้ำเปล่าเลยนะคะ แล้วก็คนให้แป้งละลายค่ะ เดี๋ยวพอน้ำ อ่า น้ำราดหน้าของเราได้ที่แล้วนะคะ รสชาติเราชิมเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเติมแป้งตัวนี้ลงไปค่ะ เพื่อเพิ่มความเหนียวให้กับน้ำราดหน้านะคะ ตอนนี้หมูของเราเริ่มสุกแล้วนะคะ เราจะเติมไข่ไก่ลงไปก่อนค่ะ ตีไข่ก่อนนะคะ แล้วก็เทลงไปแบบนี้ค่ะ รีบคนด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวไข่จะจับตัวกันเป็นก้อนค่ะ จากนั้นเราก็จะเติมแป้งที่เราผสมไว้เมื่อสักครู่นะคะ เทลงไปแล้วก็คนตามแบบนี้เลยนะคะ ลืมบอกไปว่าใส่เต้าเจี้ยวบดด้วยนะคะ สองช้อนโต๊ะค่ะ ความเหนียวก็แล้วแต่ความชอบของเพื่อนๆเลยนะคะ สามารถปรับได้นะคะ แล้วก็รสชาติก็สามารถปรับได้ด้วยค่ะ ตามความชอบเลยนะคะ ควรที่จะชิมก่อนที่จะปิดไฟนะคะ พอน้ำเดือดแบบนี้นะคะ ความเหนียวประมาณนี้ถือว่าโอเคแล้วค่ะ สำหรับรสชาตินะคะ เพื่อนๆสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความชอบเลยนะคะ ชิมก่อนนะคะ ถึงจะรู้ว่ารสชาติเป็นแบบไหนค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทอดหมี่กันค่ะ วิธีการทอดหมี่นะคะ ให้หากระชอนมารองแบบนี้นะคะ หมี่จะได้เป็นรูปทรงสวยนะคะ น้ำมันต้องร้อนนะคะ ก่อนที่จะเอาหมี่ลงอะค่ะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนก่อนนะคะ แล้วถึงจะเอาหมี่ลงค่ะ เดี๋ยวเราจะทอดหมี่ให้หมดก่อนนะคะ ให้เพื่อนๆดูตามคลิปไปเลยนะคะ นี้เราก็ทอดหมี่กรอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาจัดใส่จานกันเลยค่ะ วางหมี่กรอบลงไปแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วนำผักที่เราลวกไว้เมื่อสักครู่ค่ะ มาวางแบบนี้นะคะ เพราะเราจะแยกนะคะ มันง่ายต่อการเก็บรักษาด้วยนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราทำเหลือเนี่ย เราก็สามารถแยกใส่ตู้เย็นไว้ได้เลยนะคะ ผักก็จะได้ไม่ช้ำนะคะ แล้วก็น้ำราดหน้าก็จะได้ไม่เสียง่ายนะคะ จากนั้นเราก็จะตักน้ำราดหน้าค่ะ มาราดด้านบนแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ทำให้ผักของเราสีสวยแล้วก็น่าทานด้วยนะคะ เวลาที่เราลวกผักแยกต่างหากแบบนี้ แบบนี้เลยนะคะ ใครที่ชอบ อ่า พริกไทยป่นนะคะ ก็สามารถโรยพริกไทยอีกรอบนึงได้นะคะ เพิ่มความหอมให้กับราดหน้าของเราค่ะ แบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับราดหน้าหมี่กรอบของเราวันนี้นะคะ ก็หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครัวชนาภัทรด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ครัวชนาภัทรลงนะคะ และก็หวังว่าคลิปที่ทำในวันนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ